สวัสดีค่ะ พี่ชื่อนางสาวมาริกากล่อมปานนะคะสำหรับวันนี้นะคะ พี่ก็จะมาสอนวิธีการเล่น Piano นะคะสำหรับคลิปแรกนะคะ พี่ก็จะมาบอกถึงองค์ประกอบของ Piano นะคะ ค่ะ มาดูทางนี้นะคะ ส่วนประกอบที่1นะคะ คือคีย์บอร์ดนะคะ คือดิ้นนิ้วนะคะ เป็นสิ่งที่กดแล้วจะเกิดเสียงนะคะ ค่ะ ส่วนตัวนี้นะคะจะมีทั้งหมด7ช่วงเสียงนะคะ ก็คือ จะนับตัวโดนะคะ โด1โด2โด3โด4โด5โด6โด7นะคะ มาตรฐานของ Piano ก็คือจะมี7ช่วงเสียงเหมือนกันนะคะ ส่วนทั้งหมดนี้นะคะ ก็คือเรียกว่าคีย์เสียงนะคะ จะมีทั้งหมด88คีย์นะคะ ค่ะมาดูต่อไปเลยค่ะ ส่วนนี้นะคะ คือสายของ Piano นะคะ เป็นสิ่งที่พอเมื่อค้อนเนี่ยตีลงปุ๊บก็จะทำให้เกิดเสียงนะคะ จะมีทั้งหมด 200 กว่าสายนะคะ ที่เห็นตรงนี้นะคะ เป็นที่ปรับเสียงของสายนะคะ เราจะปรับกันเองไม่ได้นะคะ จะต้องมีช่างมา เพราะมันต้องใช้อุปกรณ์เครื่องปรับเสียงนะคะ ส่วนอันนี้นะคะเรียกว่า hammer hammer คือค้อนนะคะ แบบสมมุติเรากดตรงนี้นะคะแล้วค้อนตรงนี้มันก็จะเด้ง เพื่อที่จะไปตีกับไปเคาะกับสายนะคะ เพื่อทำให้เกิดเสียง โอเคนะคะ ค่ะ ส่วนด้านล่างนะคะ ดูด้านล่างนะคะ ด้านล่างคือ pattern มีทั้งหมด3อันนะคะ pattern ด้านนี้นะคะ จะนิยมใช้มากที่สุดนะคะ ขวาสุด จะทำให้ลากเสียงยาวขึ้นนะคะ อย่างเช่นนี้นะคะ จะทำให้มีเสียง ค่ะ พอมาดูตรงกลางนะคะ อันนี้คือจะทำให้เสียงนุ่มนะคะ พอเรากดลงไปปุ๊บ แล้วเราก็เลื่อนซ้ายมานะคะ ก็จะทำให้เสียงนุ่มนะคะ ลองฟังนะคะ นุ่มจนแทบจะไม่ได้ยินเลยนะคะ ค่ะ เรามาดูอันสุดท้ายนะคะ ซ้ายสุด ค่ะ เป็นตัวหยุดเสียงค่ะจะต่างกับอันขวาสุดนะคะอันขวาสุดคือตัวทำให้เสียงลากยาวส่วนอันนี้ก็ ต่างกันค่ะต่างกันอันนี้ขวานะคะ อันซ้าย เสียงไม่ลากยาวนะคะค่ะมาดูด้านหลังกันบ้างดีกว่าค่ะ อันนี้นะคะ เรียก soundboard ค่ะ วันนี้ส่วนด้านนี้เป็นหัวใจหลักของเปียโนเลยนะคะเวลา เราบรรเลงอยู่ข้างหน้าค่ะเสียงมันก็จะซับออกมาจากทางด้านนี้นั่นเองนะคะ ค่ะ แล้วส่วนต่อไปนะคะ อันสุดท้าย เป็นโครงแบบนี้นะคะเขาเรียกว่าเคสค่ะคล้ายๆเคสโทรศัพท์เลยอย่างเงี้ย คอย ห่อหุ้มเปียโนไว้นะคะแล้วก็ แล้วแต่ความชอบค่ะบางคนก็ เลือกเปียโนเพราะว่าเคสสวยอะไรอย่างเงี้ยค่ะดูจากภายนอกเอาแล้วก็ จะค่อยมาดูภายในว่าเครื่องลักษณะดีหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ค่ะเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ค่ะเดี๋ยวไปติดตามชมคลิปที่2กันได้เลยนะคะขอบคุณค่ะ